สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาสร้างผลงานเกี่ยวกับเรื่องของสีอีกแล้วนะครับ เรื่องของสีในวันนี้ที่เราจะมานำมาสร้างผลงานกันก็คือ สีเอกรงค์นั่นเองครับ ก่อนอื่นที่จะไปรู้จักกับคำว่าสีเอกรงค์นะครับ หลายๆคนก็จะไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร สีเอกรงค์ก็คือภาพของสีที่มีน้ำหนักเน้นไปทางโทนใดโทนหนึ่งเท่านั้นครับ เช่นภาพขาวดำงานจิตรกรรมไทยเอกรงค์ อย่างนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องถามทุกคนว่ารู้จักภาพขาวดำที่มีลักษณะเป็นเส้น ซ้อนกันเป็นแนวเดียวกันไหมครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทดลองใช้เทคนิคนี้ด้วยเส้นพู่กันครับ จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ และนี่คือโทนสีเอกรงค์ที่ผมจะมาใช้ในงานชิ้นนี้นะครับ ก่อนอื่นทำแบบสเก็ตเป็นลายเส้นก่อนนะครับ และนี่แบบสเก็ตสีคร่าวๆนะครับ เนื่องจากงานมีขนาดชิ้นใหญ่นะครับ จึงต้องใช้วงสวิงของวงเวียนเป็นแบบดาบในการช่วย และเมื่อนำไปขยายและปริ้นออกมาก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนำไปดาบใส่กระดาษก๊อปปี้นะครับ ลงใส่แผ่นกระดาษ เอ สาม จะได้ออกมาเป็นแบบอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะใช้สีม่วงในการเขียนเส้นน้ำหนักแรกก่อนนะครับ ก็เริ่มเขียนตามเส้นในแบบเลยนะครับ อาจจะไม่เป๊ะมากนะครับ เทคนิคนี้นะครับ จะอาศัยความหนาและความบางของเส้นนะครับ มาซ้อนๆกัน จนทำให้เกิดเป็นน้ำหนักเป็นภาพ ขึ้นมานั่นเองครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใช้สีม่วงขาวนะครับ ในการเขียนทับ ตรงบริเวณกระดาษสีขาวครับ ให้ภาพดูกลมกลืนมากขึ้นครับ และลบเส้นดาบที่ฉลับออก สังเกตเห็นท่อนสแตนเลสนะครับ ก็คือเป็นสะพานรองมือครับ ในการช่วยเก็บรายละเอียดให้มือเขียนเส้นได้นิ่งขึ้นครับ และงานจะไม่สกปรกมาก เสร็จแล้วก็ทำการร่างภาพนะครับ ของดอกบัวนะครับ ที่จะซ้อนลงไปบนภาพนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็วาดทับลงไปบนภาพเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการคัดแสงคัดเงาของภาพดอกบัวนะครับ หลังจากนั้นจึงเอาสีม่วงอ่อนทับลายเส้นอีกทีครับ ส่วนเหตุผลที่ผมใช้เส้นโค้งในการสร้างภาพนี้ขึ้นมานะครับ เพราะเส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนโยนนุ่มนวลครับ สื่อถึงความสุขุมนุ่มลึกของธรรมะของพระพุทธเจ้าครับ และดอกบัวนะครับ ที่มีก้านสูงโผล่พ้นน้ำนะครับ เปรียบเสมือนความหมายของหนึ่งในบัวสี่เหล่าครับ ก็คือบัวที่พ้นน้ำครับ สื่อถึงผู้ที่มีสติปัญญาที่พร้อมจะเห็นและเข้าใจถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าครับ เปรียบเสมือนดั่งคำที่ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราพระตถาคตนั่นเองครับ ผลงานในวันนี้นะครับ อาจจะดูทำมากแต่ได้น้อยนะครับ แต่เป็นการฝึกสมาธิที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมเชื่อนะครับว่าเราจะได้ประสบการณ์ความเข้าใจในงาน และอะไรอีกหลายๆอย่างกลับมาครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ก็คิดเห็นอย่างไรฝากติชมด้วยนะครับ และฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ